งามแล้ว
มันถึกแล้ว
กราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้กะสิเปิ้นสิมากินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งอยู่เถียงไร่เถียงนาคือเก่าพี่น้อง
อืม
สามสี่พระองค์
สะพอนมาตำให้กินพี่น้องเอ้ยแซ่บค่ะแซ่บ
สะพอน มาตำบักหุ่งสู่กินพี่น้อง
ตำมั่ว
ตำหมวก
คือสิแซ่บ
แค่
แซ่บแซ่บอืมไปไปเอาบ่วงมาให้
อืมฟังว่า
มือเหรอน้อยเนาะ
มือเรายังแสบ
อืมมันแซ่บลองพระองค์ที่เพิ่นนะนะเอิญไม่อาอีเอิญมึงดู
คุณได้ไปนั่งอยู่ปุ่น
เอาไง
มาเฮ้ยมา
ผัวคอยไปนั่งอยู่ปุ่นได้นั่งทำใจอยู่ปุ่นว่าว่าคุดจะหล่อบ้างไหม คำว่าคุดจะหล่อปึ๊ะ
แม่เหรออ่าเราบ่เคยพูด
เราไม่เคยเห็นหยัง
อ่าฉันยอมหับอยู่ดุ
ว่าเห็นหยังบ่ได้หรอก
เข้ากับหกหกอ่ะเข้านี่มันแข็ง ฮุกอยู่แต่ตอนที่สี่อันตอนที่หนึ่งก็ฮุกฮุกฮุก ก็นั่งเป็นนะ
มันข่าวแข็ง
พัดก็ยังเป็นอยู่อืม
ขันข่าวเฮาบ่ได้แข็ง
เข้าเก่า ไปสีรอบหน้าขึ้นสีเข้าอ่ะนะเอาเข้าใหม่ไปสีกิน มาพัวมา
อ่ะ
กินได้อามปิ้งนี่
ขยับไปกินน้ำกัน
อืมให้ลุงไปฟัง
มีหยังกันนี่ สะพอนบ่ได้กินน้ำกับเอามา
เอามา
เอามาเลยแหล้วสิเป็นหยัง
ใกล้เรา
อันนั้นป่า
บนปาก
โดย
มาเลยแหล้วเฮาก็บ่ได้ว่าหยัง
อืมใช่เหรอ
ทำแรกก็
จะมาได้กินข้าวเที่ยง
อืม
อืมกินกินกิน
เอาสองเตือสามเตือแล้วจ้ะ
มาแต่มาแต่ถ้า หาแต่มาแต่บ้านนาแพกนี่
แล้วก็มาแต่ นาครับใต้
นาแพกน้ำใสนาแพกยังบ่หอดจำน้ำใส
ได้เห็น
อืม
ผักขะแยงแห้งคักผักขะแยง
อืมจำน้ำหูไว้
อืม
เราเห็นละเข้าที่ร่างของพละพละ
โอ้ยลงไปเอาก่อน
เอาอย่างเอาแล้วมันเสาเด้อ
ลุงเราอยากได้
อืม จวดจวดบอก
อันนี้ว่าเสือผักเป็นงัวไปปลูกลืมข้างใน มันรวมมันหน่อย
อาจจะว่าว่าสิไปมัดซอย ย่อคือซอยว่าคือเข้าก้อนเนี่ยว่ะ
เออผมมีแห้งนะกับกินข้าว ไผ่
เอาโซนว่ะ
อืม
เอาเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาโซน
ว่าเราเช้า
เออเขาอยู่
ตัวเจ้านางเหรอ
อืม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 นั่นล่ะ
ข้าวนี่บ่แม่นแข็งมันอยากไข่
อืม
บอก
มันถือแล้วขาวเขา
ใครได้บอก
แม่นมันบ่ได้แข็งมันอยากไข่
เอาออกมานะจักเป็นยังขาวเขาโอเค
อ่ะ
หนึ่งมาเฮาหนึ่งมาเฮาอยากหนึ่งหยังเฮาก็หนึ่ง
ทางย่ำแรงเขาไปหนึ่งนะเพียง
หนึ่งมาบ่หนึ่งน่ะเฮาบ่ได้ล้างเฮาล้างแล้วเฮาขูดออกโลด
บ่นะ พัดอยู่ป้า
บ่
อืม
พัดแล้ว
เฮาขูดทั้งก้นมันหั่นปากคุมไหมขูดออกดักมันหน่อย
บอก
ดักมันหนึ่งทั้งก้นน่ะ
คันเออจ้าบัตรนั้นที่ยังเฮ็ดคันพัดนะป้าสะกดพัดล่างเลยมันนะก็มันเป็นงานอย่าง
อืม
เอาไว้ซื้อขายใส่กับหอยกับหอยกับปีใช่ไหม
นี้ อืมอืม
หัวเขาขาย
พัดก้นมันก่อน
ว่าว่ามันก็จืดจังใดล่ะนะแบบมีน้ำผูนะ
พัดก้นมันห่ะก้นต้นในบอลหันก้นตั้งมันน่ะ
อืมอืมอืม
มันจะบ่ชื่อเลย
เออผมบ่งกับมีเนาะ
มีผักบงเขาก็บ่มีนะอ่าเอามาเถอะแล้วให้เต็มท้อง
มีผักบง อยู่เรือนเฮาอูอูอยู่
อืม
เหมือนมีแพ้กินได้ผักบงหลายใบ
อืม
เออ
หัวคนบ่มักมันมักผักบงแดงๆนะฮะนะ
ผักบงตะกี้
หนึ่งจำแจวครับ
อืมผักบงโต๊ะอัน
ลูกอืม
มีจักเทือนะเฮ้ยใบมันบ่มีนะปะ
อืมอืมผักบงตะกี้อะนะ
อืม
ก็มีแต่เพิ่ม ผู้บ้านป้าบริอึดผักบง
ผักบงเหรอ
อืมผักบงตัวเอากินค่ะ มันลามไปตามมันนะ
อืม บัดละ เบิ่งบัดละเมื่อเราสิเอา
มันเป็นธรรมชาติเลยกัน
บัดละเมื่อบ้านเจ้า
มันเป็นน้ำน้ำค้ำมานะมันลามไปโอ้ยยอดเท่านี้เท่านี้
อืม วันเสาร์วันอาทิตย์
อืม
อันนี้
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์บัด
เจ้าสิเอาซ้ำใด
ผักขะแยง
เมื่อ
เอาไปตองกล้วยห่อโลดเอาขออนุญาตนะเอาโคนซ้ำนี่แล้วก็เอาไปตองกล้วย
ตัวนี้
อืม
ห่อ เขาเด็ดเอาอันแบบซ้ำเขาอย่างเอาสั้นๆสั้นๆนะนะ
เอายาวๆก็ได้เอามาปลูกเอามาทิ่มใส่น้องสาอันเอาน้องสาถึงเจ้าอัน
แล้วพี่ ซ้ำนี่เลยเขาเอา อืม อืมแม่น
ป่า แซ่บได้ผักบกก่อนนะ
โอ้เมาคุดไอ้หมอนี่มันมาลีอยู่ห่มหมอมันเมาคุด
มาพี่น้องกินตำหุงน้ำกัน
สุติมาบ่เมาขุด
อืม
ตำใส่หัวจังไคใส่อันมะเขือ
คือสิแซ่บ
เอาน้ำน้ำได้หนูนั่นน่ะ
โอ้ผักขะแยง
หนูต้อยๆอันบริโป่งขนนะ
เออคือกันแต่ว่า
อืมลองเบิ่ง
โอ้ยมันหนาว เอาผ้าแพรมาห้อง ตื่นเมื่อมาหนูเอาไปใช้หนูเอาไปใช้ทางให้ทางประจำก็ยังนอนอยู่
น้อง อื
อัน
ม
ไปทำยังไงรอด
ทำยังไง
แสบบ่
ครับครับ
อันนี้มะเขือคืนน่ะใส่แห้งแซ่บอันนี้มะเขือดีหมดไปเลย
ฝีมือสาวพรยามใดก็บ่เคยว่าบ่แซ่บแซ่บเราเฮ็ด
บอกกลมกลืนนะ
เราเฮ็ดแซ่บ
ได้มะเขืออบ
อืม
อืม
มะเขือคืน
อืม
มาตำใส่
อืม
มะเขือคนน่ะ
อืม
มีมะเขือคืนแหน่มะเขือคนแล้วก็มะกอก
เออ
ป้าจ้ะ คอยตำอยู่บ้านน่ะ
อาเจ้านั่งตะหมอบเนาะป้าเขานั่งตะหมาด
ตำ
เคยเด้อเด้ออ่ะ ป้าเคยกินด้วยนึง
อืม
คือเจ้าคนนี้แล้วนั่งตะหมอบ ป้าเคยแล้ว แบบ
นั่งไปได้ก็ได้
หลัง
มาเลยป้า
เออมาแล้ว มานะแม่ยา
มาเด้อมาเด้อ
เออจะมากเลยผมมาแหละ
อืม
มามา
อืมหนายังลืมหมาเข้า
บอ
คือขามันสูงบ่
เพราะว่าบ่ได้อยู่
บ่อ่านนะคะนะมันสูงบ่เขาเข้าขา
หืม
มันไปสูงไปได้เนาะ
รถ รถเขาขา
มันมันเป็นอ่อนมาแต่ค่ารถนะ
เนาะลงมาเนาะ
โอ้ยรถทันใดมันหนังมันค้า
บ่รถไถ
บ้าไทย
รถไถแบบ
รถปั่นเขานะ
แต่มันเข้า
มันหนังมันค้าเลยเด้อ
อืม
ดินมันยังบ่บ่วิจะได้หนังนะ
อืม
อืม
ว่าเอาผักขะแยงกินกับพร้อมบ่นี่
ประแดกตัวอันป่าให้เมื่อละก็เกินกา
อย่ามาเฮ้ยอย่ามา
พอกันกอยกินมันอ่ะกิน
บ่
อืม
เคยเอาเมื่อละก็กอยกิน
จะไปก่อน
กินเป็นบ่นี่กะ
อืม
กระชิมเบิ้งค่อยชิมแหละคำหนึ่งแซ่บบ่มักข่อย
กินด้วย
มันเป็นอะไร
ว่าความจริงว่าเขามักแต่มันกึ่นแบบจังไรล่ะ
มันเป็นนั่นแหละ
ถึงห้องบ่มักถึงผู้บ่มักผู้มักก็มัก
คือคือบ่มักว่าแบบซั่นค่ะอืม
บอกเคยกิน
ก็แซ่บ
คือบ่มัก
ก็คือกับใบดอกไม้เงินนั่นแหละ
อืม
แซ่บใบดอกไม้เงินน่ะ
กินบ่บ่ กินบ่ใบดอกไม้เงิน
กิน
จักบ่เคย
ใบดอกไม้เงินจะเป็นยางนะเด้ ตัวดอกอันเป็นดอกใบเงินนะเด้
อืมแม่น่ะ ดอก
กินน่ะ
กินกับตำบักหุ่งมันแซ่บเนาะ
ใบชมเสาบ่
บ่
มามาชมเสากับไปชม
อืม
เจ้าจักบ่
เสาแล้ว
ใบชมเจ้ากับใบชมเจ้า
อัน ใบกกปีกกระดำนะ
ว่าใบปีกระดำ
อืม
มันแม่น
คือการมันก็กกปีกกระดำนะ
ใบดอกไม้เงิน
อืม
เขาไป เอาเชือกเอาดอกไม้เงินแท้
เออ
ใบใหญ่ๆ
เออเออเออเข้าใจ
กินได้นะ
ดอก ดอกละลายนะ
เข้าใจแล้วเขากินกับตำมังตำมะกรูดชนีเขาก็กินแล้วนะฮะ
อืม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 
มันเป็นใบปีกกระดำนะ
ใบกันยางก่อน
อืม
พวกชมเสาเขาบอก
เข้า ปั้นให้กันบ่ติด
จน
นานกินยุบกินหวานในเสียงมันแซ่บ
อืม
หู
เลย
หูมันคือเข้าหูนี่บ่
มันแข็ง
ยามแรงมันบ่ได้อุ่นเลย
บ่ได้อุ่นเท่ากะ
มันแข็ง
มัน
เพราะมันขาวขาวเขาบ่ขาว
มันบริแข็ง มันบูด
เข้าอันนี้มันบ่ได้
อืม
มันจะบูด
ขาวแหละ
มันจะจืด
ขาวขาวบนค่ะ
ขาวเขาแรกจะหืออยู่
อืม เข้ากะให้ทำไมมังแมนหั่นแหละ
ยามันแข็งกับเข่าเท่ากับเมีย
ข้าวแดงหันมันอันนั้น
ถึกแล้ว
ข้าวแดงหัน บางทีมันมันขาวเฮาบ่แห้ง
ไข่แน่หย่องมาที
เอา
เอาไปให้เลยค่ะ
ที่มีแห้งเกี่ยวเขาอยู่นะ
บัดแกงคูนแข็งบ่แข็งกันยังยำ
แกงทุน ยำจนเล็กกู
เขายังให้แม่เลิกขมากอยู่
เลิกเห็นยัง
ยา
เลิกไปเลยแล้ว
เอา
เลิกบ่ได้แล้วมันติดแหละ
มันเจ็บ
อืม
เขาไปอยากซื้อผู้ซื้อยาให้ได้ซื้อสลัดสไลด์มาตู้ฮะ
อืม
รักเทือ เอาเสืองไหวงาเสืองไหวแล้วกะคุณแล้วมันนำมันจังหาจังเห็น
เอา อืม
อืม
เรื่องกันเอง
คนจำนี่ก็เสืองไหว
เอาเสือกเองแล้วฮะ
แล้วเสืองเองนะ
เชื่องกัน
เริ่มเนาะอย่างนั้น
ลืมมองเม
เชื่องแกงคูนนะ
อืม
เสืองเสืองผู
อืม
แล้วมันเน่า
อืม
จังหาเห็น
บ่แล้วเฮากินนี่เฮากินข้าวกินหยังแล้ว
เราลืมเราหลงใจแฮง
ลืมเอาช้อนก่อน
แม่ตู้หันเดี๋ยวนี้
เฮามาจากเที่ยว
ลืมยังเฮ้ย
ลืมเอาบอช้อน
เอามาเลยเฮ้ย
เราหลงใจแฮงเลยแม่ตู้คอยหันเดี๋ยวนี้
ลืมเอาบัว
โย่ไป
เออเข่าเลย
เข้าผงเข้ากัน
ทางผู้เป็นเฒ่าก็ยังเริ่มไปเลยเขาก็ซื้อ
หาก่อนนี้ หาหานั่นเดี๋ยวเขาเอาซองซองอันซองดอก
เออเออ
มาให้ ให้ไว้น้ำเพลินผักไว้น้ำเพลินแล้วว่าบ่อยผักไว้
อืมเราลืม
โย หูจักผู้ผู้อันนั้นก็หูจักเราเฒ่ายังผากน้ำเราแล้วก็ลงกำแล้วเอา
เราบ่ฮู้จังเนาะ
อืมเราบ่ฮู้ซ้ำเลย
เพราะว่า งาแม่ ให้มาให้ก็จะไหวน้ำเรากว่า
อืม
อืม
นางเบี้ยวหันที่หายเราก็บอก
อืม แม่นแหละ
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ในเฮือนนะนะ
อืม
แบบผู้หนึ่งผู้ร้ายประชาพรผมมักเรียนเค้กกับเจ้ามาเพื่อผู้หนึ่ง
ผลประคอน
แม่แม่ตู้แม่เท่าไทยได้เฮือนติดกันนะเด้เฮือนพระเนตรน่ะฮู้จักแล้วว่ะ
อืม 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 นั่นคือนมนมกว่ามาเท้าจะเนาะพอ
เราเรากงแล้วหลังเรากง
อืมตัวนี้แซ่
เขาท้อง
เอากระทง
โอ้
ท่านผู้มักกระแสพัง
สมัคร พักขะแยงระบาด มันชุนขากเลย
มันจะเกลือแล้วเอามากล้วยชนีแล้วกินกับ
อืม
I love you เลยบาด
กินแม่ I love you บ่
อืม
เกิดอย่างนี้หายแสบอ่ะ
อาเทียงกันไม่อยู่
ประจำ
อันนี้เรากินกับเต้าหู้
อืม
มีมะเขือคนมีมะกอกป้า
อืมมากอกในเทียงกันมีอยู่ตำหุ่ง
แซ่บเลย
แซ่บแล้วคันมีมะกอก
พระชิเจ้าก็ตำหุ่งเนาะ
เฮากะเอามาแบบอันมาแต่บ้านอาแพกเนาะ แหว่เฮือนแล้วก็เอาหมูหุงมาในเฮือนค่ะ
อืม
มาแล้ว
หมูหุงทำทีกง หมากจนอยาก จนกกอย่างหัง
หมากมันดกคือกกมันดก
มันดก
มันยังไม่ชุกบ่
แน่น่ะแต่จนจะชุกละคอยบ่พานจ้ะ
เพิ่มเลย เพิ่มแล้ว
มันพอดีต่ำเนาะหุ่งน้อยใช่ไหมเนาะ
เพิ่มแล้วอ่า
อืมไม่จะหน่วยทำนั่นแหละมันเจอกันยาวๆพี่
อ่าเขาเอา มันหวานเพิ่มวันเพิ่ม
มันยาวพี่
เล็กน้อยท้องโตนะครับผมเอิญ
เออเลยจะจงให้เขาแล้ว ตอนนี้นะ
เออเดี๋ยวเข้ามาเห็นไหม
เขาว่าว่าเขาบุกิน
อืม
แล้วแต่ยากก็
ข้าวแม่จะนั่ง
แซ่บคือกินเมงเนาะเนาะแบบเขาไม่โหชิงไข่ใช่แบบนี้นะกึ่นแบบนี้ฮะ
อืม
คล้ายๆคือกินเมง
หาม
อืม
หาม
คันเขาใส่หัวจังไคแซ่บแต่ไปอีกแบบหนึ่ง
หาม พน เอากล้วยชะนีมาให้แม่แน่
ไปใช้ละหำใหญ่
หำใหญ่ กล้วยชะนีกล้วยชะนี กล้วยเขียวๆหันเด่นในกระตาถ้วยนะบอนหาอันในต๊ะหัน
กลัว คือว่านอนอยู่ในหันเมื่อกี้นี่
ตำก็จะแซ่บเลย
ฮะ
อืม
อืมผู้ เอาถูกละ
ตาม
โอ้ยไปแต่แต่งหึงแต่กูทะเลมา
ไปแล้ว
เอามาเนี่ยกว่าเฮ้ย
แสบแล้วอ่ะ
ให้เมียว่าฉัน
แซ่บปะ
ตาติตาลานญาติบ่เพ่
โอ้ แพงไว้แล้วหาเสียงผู้ยา
เอาให้ว่า
ให้ เมื่ออยู่
เมียบ่ให้เมื่อนอนเฮือน
เออ
เมีย
มื้อนะหัน รถผัดป้ามีหันมันหมดน้ำมัน เลี้ยงว่าเจ้าอยากเมื่อกับเมื่อแม่ข่อยสินอนดอก ข่อยบ่กล้าดอกปลารถนี้กว่านี่นี่แหละ
อืม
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 แม่งอยู่ลูกหลานกะ บักเขานอนเนาะ
อืม
เออ
บัดรับ
อืม
มันรับแหละที่เมื่อเขามาเอา
เออยาได้สั่นว่ะ ข่อยบ่เมื่อดอก เมื่อถ้าเจ้าเอาบรถเมื่อว่ะ
อืม
เหลือกูก็เมื่อแล้วนะพัน
อืม
เมื่อซื้อแต่มันมืออื่นเช้าเฮ้ยจ้ะ
อืม
อืม
หอยบ่มีผู้อยู่เฮือน ให้กูจะมาตามหลังหลังมันน่อง
มันสิได้ว่าคันเจ้าเมื่อเราค่อยบ่เมื่อบัดอีปู่ว่าค่ะ
เอาเนาะ อืม
บ่ได้ว่าแนวนั้น
คันเจ้า เนาะเฮ้ยแล้วว่าไปนะ
ข้าเจ้าสิเมื่อแล้วก็เมื่อหากข่อยยังบ่ได้เมื่อแล้วข้าเจ้าเมื่อเลย
อืม
อ่าอะไร
รถนี่ได้จ้ะ
อืม
อืม
แม่นเลย
ปะเถียงนี่
อืม
ปะรถนี่ค่ะเป้าเข่าของข้าเจ้าบ่ย่อขึ้นก็บ่ได้ย่อขึ้นหาจะได้สี่ห้ามื้อแหละ
อืม
มึงอย่าว่าได้ได
เออเนี่ยว่าคันเจ้าเมื่อเราค่อยบ่เมื่อว่ะ
ข้าเจ้าเมื่อแล้วเขาก็ยากูก็ว่าในนี่แหล้วปะเถียงปะรถนี่
มันว่าเมียคิดได้ใหม่อีกแหละ
อืม คิดไปโลกกูว่ามึงจะคิดได้กับคิดดอกบังหาเท่ามึงเอ้ยกูด่าวัน
เราหึง
เออ
กูก็ใส่พงพงแล้วกูก็ได้
หึง อย่าเล่าหึงเจ้า
อืม
เนี่ย
แม่นแหละ
ที่จะมีผู้ใหม่
โอ้โหย
อืม แม่นเลยอ่าเออจอชื่อเลย
ขึ้นไปสั่ง
ยังจะมีผู้ใหม่แล้วก็เลยหึงไป
เออ
อืมแม่นแม่นแม่น
ขึ้นพิษขึ้นไม่รถแนวน่ะเถอะ
เราคิดไปนั่นแหละ
เด้มาละ
เดี๋ยวมาแล้ว
เอาไว้ปู่เดี๋ยวก็จักแล้วได้เนาะ แอนกันจะสิบเอ็ดสิบสองโมงเอาหลานไปแอน
คนบ่มีเรียกว่าคนอยากเร็ว
อืม
มันมากระจมพงพงเยอะกูก็ใส่หัวไปแล้วกูก็กูไปสีใหญ่หัวคนเนาะ
อืม
เงียบบ่บัด
เออว่ะ <coughs> ขันเจ้าว่าว่านี่ก็ผิดว่ะ
เออ
อืม
อืมอืม
อืม
จักผิดแล้วจักไผว่าก็โต
อืม
โมจะโมไหวเปล่า
เพิ่นว่าว่าเออจักสิทรมานกูพี่จังเพิ่นว่า
เออ
ว่าโต
ว่าเจ้าทรมานเนี่ย
เออคือได้ได้ได้ หัวบัดหัวมึงทรมานกูหั่นเด้
อืม อืม
อืม
มึงไปนะผู้สาวหั่นเด้มันจักปีจักเดือนมึง
อืม
อืม
ทรมานกูกูจนเจ็บจนโชกูจนสิตาย
อืม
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 มึงหันบ่ได้ทรมานกูดอก
อืม
ป้าโทษกูหึนว่าอันกูชดเส้นพันเลย
อืม
บ่ปากบ่บัด บ่จะว่าไป
เดี๋ยวมันก็ว่าไปทางใหม่พุ่นแหล้ว
อืม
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 หึนกูบ่ได้โซ่ได้ อย่าว่าบ่ดีก็อย่าได้กูว่าบาปก็ทำบาปได้ตายไปแล้วอยากเห็นอะไรตายเหตุได้
อืม
เออ
ตัวขันหยาเว้าแล้วเราก็บ่ปากก็หน ขันหยาเว้าแล้วเราก็สิเศร้า
อืม
อืม
อันนี้เปิดใจเว้าใส่กันเลย
เราก็เศร้าแล้ว
มันก็ว่าไปทางมันเถอะ
อืม
เรายันบ่แพ้หญ้าด้วยสะ
อืม
เรายันเมียปู่
แม่แล้ว
เราแค่ว่าว่านั่นซื่อ
กูกับอีแอนี่ทรมานสำคัญแอก็คือกัน
เรา อืม
ทรมานแอกะ
อืม
มื้อนั้นหันด่าจักสิว่าเพียงหมดโคตรหมดเชื่อมื้อนั้นน่ะ
โผหาดา
ด่าลูก
เออ
โคตรบ่ดีเชื่อบ่ดี
อืม
ด่าลูกกะ
เออเออเออ
มันสิว่าได้ไดสะบ่ให้เจ้าจักหายบ่
ดาวโคนวงเนาะ
อ้าว
ๆป้าด่างหักโค้งหัววงก็
เจ้าว่ามันด่าอยู่เฮือนเจ้าน่ะมันบ่ผิดดอกอันนี้มาด่าเฮือนข่อยนี่มัน
อืม
บ่ผิดละ
หึนได้
อืม
แล้วก็ด่าลูกเอามาส่งให้กูเดี๋ยวนี้รถกูหามาส่งให้กูเดี๋ยวนี้
อืม
กูสิขับเองกูยากกูเจ็บกูปวดกูอยากไปห้องหมดห้องหมอ
อืม โอ
อืม้
ลูกเอามาให้
โอ้ยแค่นเลยน้ำก่อน
มันให้มันก็เมื่อมันก็ลบเมื่อมันก็
อืม
พวกเว้นดีทำได้ลูกก็
น่ะนี่มันบ่พอลูกกับไผคือกันเลย
ด่าเขาลูกไผ่
อ้าว
อืม ลูกไผ่นี่ก็ฮับ
ลูกไผ่เกี่ยวนะ
อืมบ่เกี่ยวแล้วมันด่านะ มันควงอ่ะ
ฮุบกินเนาะอย่างเขา
อืมว่าว่าหมู่บ่เบิ่งโตไผสิเบิ่ง ว่าพึ่งเงิน
แบบนี้นะชาวบ้านจนชวดจะโตกูหมดเลย
ข่อยไปลิ้น
พ่อจำจนหมดแล้วรอบ
ข่อยไปลิ้นได้
หลายคนแซ่บ ไปกินกับป้าบ่เบิด
ข่อยว่า
บ่อีหยังนึงเพิ่นใช้ทั้ง มะเขือแล้วก็โอ้จึงคายเออบ่เคยกินจักเทื่อเลยตำ
กูสิใครสิ บ่เคยกินเกินค่ะ
อันยังว่าแล้ว
ตำเมียงอันตำซั่ว
ตำเมี่ยงแซ่บ มันขึ้นแบบคือตำเมี่ยงนี่แหละแซ่บ
ตำมั่วตำซั่ว
หวานหนึ่งอืม
จางเห็ดเนาะ
ก็ยังว่าแหละ
คันเฮาตำหุงเหิมมันหวานมันบ่แซ่บ
อืม
มันออกหวานๆเด้
คนมามักหวาน
แม่อ่าเราบ่มักกินหวาน
มาธรรมชาติเนาะ
อืม
อ่าเราบ่มักกินหวานคือจะเฮา
จมยาแล้วมันคงเนี่ยได้กินอะไรมัน
อืม
ไป
บอกอาว่า
มาหุงเอาให้ค่ะประจำกินเนาะ
เจ้าผู้เดียวยะ
บ่แซ่บเด้อเนาะแม่นความเจ้าแหละอ่ะ
อืม
ดีแล้วนะ
ผู้เดียวกินบ่หมด
สบายแล้วบัดนี้
คันบ่ตำมาหน่อยหนึ่ง
อืม
อืมเดี๋ยวจะนี่ไปยังจะน่าเนาะเอง
ยังเอ่ยเป็นสีเอ็กยังบ่แล้วมาจอยขนาดนี้
ฮะ เออ
อืมแม่นเหรอ
ป่าป่าไว้วันดังอ่ะ
อืม
ป่าแม่วันดังยังบ่แล้วจ้ะ
อืม
ยังบ่ยังนาง ดงก็ยังนอนเลย
คือกันโหลด
อืม
หอยยังบ่เคิง
ยังงานจะได้
หัวหน้าเพิ่นบ่
หน้านั่นเด้
บ่มา
ดงก็แล้วบ่
หน้าหน้าโกกอะไร
บ่มากินตำหุ่งบ่หัวหน้าเพิ่นน่ะเนาะ
จะไปเช็คทัวร์เช็คงัวแล้วเหรอมันไปงัว
มื้อนะกูแกงมาไม้
จักคนเนี่ยประชากรเกี่ยว
แกงมาไม้นั้น
จักคน
กูสอบไปช่วยเครื่องช่วย
สองสาม
อืม
ยากเนาะเออ
อืมเรียกว่าแกงมาไม้
แล้ว
จากมันบ่ได้คน
เมื่อไรจำงัวซาลาบมีอะไรป่ะ
โอ้ฉันแล้วเออยังสีมันก็ได้ผู้เดียวเพิ่นว่าได้
ยกกินเมื่อได้สำน่ะ
อืม
อืม
แล้วก็
คอยหันได้สามคน
ผมว่าแกงมาไม้จะเอามาใกล้กู
อืม
หำแล
สามคนกับคอยดาเขาได้น่ะ
มาเด้อมาเด้อกินตำหุ่งเด้อหำแล
คอยดาไม่เท่าแม่ไม่เท่านา
เออ
เอาคนดามันมาบาด
ลงไปหาปลาน่ะสามสี่เธอ